บริษัทเครื่องสุขภัณฑ์ระดับโลก Kohler เปิดตัวอุปกรณ์สุขภาพรุ่นใหม่ เดโคต้า ภายใต้แบรนด์สุขภาพใหม่ Kohler Health ที่มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีดูแลสุขภาพแบบส่วนตัวในชีวิตประจำวัน โดยเดโคด้าเป็นผลงานกล้องอัจฉริยะที่สามารถติดตั้งบริเวณขอบชักโครก เพื่อถ่ายภาพและวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ภายในตั้งแต่ของเสียในร่างกาย ไปจนถึงระดับความชุ่มชื้นและสมดุลของระบบลำไส้ กล้องเดโคด้าเป็นอุปกรณ์ในหมวด Smart Toilet Accessory ที่สามารถติดตั้งได้กับชักโครกเกือบทุกรุ่น โดยใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ภาพ Image Analysis และเซ็นเซอร์หลายชนิด เพื่อประเมินข้อมูลสุขภาพจากของเสียในร่างกายโดยเฉพาะ ตัวอุปกรณ์ใช้เซ็นเซอร์ optical ตรวจจับคุณภาพของสิ่งขับถ่าย ทำงานร่วมกับอัลกอริทึม AI วิเคราะห์ภาพ Computer Vision เพื่อจำแนกรูปภาพ สีและลักษณะของของเสียอย่างละเอียด เพื่อวิเคราะห์สุขภาพลำไส้ ตรวจหาความชุ่มชื้น รวมถึงตรวจจับร่องรอยเลือดที่อาจบ่งชี้ถึงความปกติทางสุขภาพ โดยผู้ใช้สามารถตรวจสอบผลวิเคราะห์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งสรุปข้อมูลรายวันและแนวโน้มสุขภาพในระยะยาว ตัวเครื่องมีความสูงประมาณ 20.6 เซนติเมตร กว้าง 9.5 เซนติเมตร และลึก 8.7 เซนติเมตร น้ำหนักเพียง 0.5 กิโลกรัม ทำให้ไม่เพิ่มภาระต่อขอบชักโครก ติดตั้งง่ายนะครับ ด้วยระบบหนีบขอบชักโครก คล้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดแบบแขวน รองรับขอบชักโครกที่มีความกว้างขั้นต่ำ 32 มิลลิเมตร และสูงสุด 58 มิลลิเมตร พร้อมระยะห่างขั้นต่ำระหว่างก้นฝาชักโครกกับขอบชักโครก 6 มิลลิเมตร เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ โดยไม่กระทบต่อการใช้งานทั่วไป มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้เข้าใกล้และเริ่มวิเคราะห์ได้ทันทีหลังใช้งานเสร็จ ภายในมีระบบแบตเตอรี่ลิเธียมชาร์จซ้ำได้ ใช้งานได้ต่อเนื่องได้หลายวันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พร้อมพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จไฟและเชื่อมต่อข้อมูล และอุปกรณ์ยังใช้เทคโนโลยี Discrete Optic หรือเลนส์มุมแคบพิเศษที่โฟกัสเฉพาะพื้นที่ที่จำเป็น ช่วยลดความเสี่ยงจากการเก็บภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อุปกรณ์รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อส่งข้อมูลไปยังสมาร์ทโฟนแบบ Real Time โดยสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันบน iPhone สำหรับดูผลวิเคราะห์และติดตามแนวโน้มสุขภาพ และมีระบบสมัครสมาชิกที่เชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน